เอาละมาเรื่องการป้องกันกระแสรั่วลงดินแล้วเครื่องตัดไฟรั่วบ้าง กระแสรั่วลงดินสาเหตุมาจากอะไร สาเหตุหลักก็มาจากการเสื่อมสภาพของฉนวน จากการใช้งานหรือจากความสกปรก เช่นความสกปรกก็เช่นว่าลูกถ้วย ที่รองรับบัสบาร์มันสกปรกมันก็ ความเป็นฉนวนก็ลดลง นะครับ ความเสียหายทางกลเนื่องจากการเนื่องจากการผลิต ผลิตเนื่องจากการผลิตก็ได้ เนื่องจากการมีของแข็งไปกระแทกก็ได้สายไฟฟ้ามีของแข็งไปกระแทก ค่าความเสียหายก็ลดลงเกิดไฟรั่วได้ หรือจากการติดตั้งจากการใช้งาน นะหรือเกิดแรงดันเกินชั่วขณะเช่นฟ้าผ่า เนี่ยตัวนี้เป็นตัวสำคัญ ฟ้าผ่าถ้าเราไม่มีตัวป้องกันแรงดันเกินเนื่องจากฟ้าผ่าเช่นบ้านไฟแรงต่ำที่บ้าน ปกติเราไม่ติดตั้ง เอส พี ดี ถ้าฟ้าผ่าแรงดันเกินเข้ามาในบ้านเรา มันทะลุฉนวน พอทะลุแล้วฟ้าผ่ามันหยุดไปแล้ว ไอ้ไอ้ส่วนที่มันทะลุมันเป็นรูนิดเดียวแรงดันปกติอาจจะผ่านยาก หรือถ้าผ่านได้ก็ผ่านแบบน้อยๆแบบเป็นแบบไฟรั่ว คำว่ารั่วนี่ครับชื่อชัดเจนในภาษาไทยคือมันไหลไม่มาก รั่วนิดเดียวเป็นระดับมิลลิแอม แต่ระดับมิลลิแอมเนี่ยมันเกิดขึ้น พอเวลามันนานขึ้นเนี่ย มันก็เพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ฉนวนที่มันก็มีกระแสไหลผ่านมันร้อนความเป็นฉนวนมันก็เสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกระแสรั่วมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้ว ที่สำคัญคือมันเกิดความร้อนสูงไอ้ความร้อนตัวเนี้ยมันไปทำลายอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ในกรณีที่ จุดที่ร้อนเนี่ยมันอยู่ใกล้กับเชื้อเพลิง นะนี่ถึงต้องป้องกัน ผลก็เป็นอันตรายต่อบุคคลเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินพวกอาร์คพวกเกิดการเกิดเพลิงไหม้ต่างๆเหล่านี้ตามที่เล่าให้ฟัง เอาละครับทีนี้การป้องกัน การป้องกันตอนนี้เราใช้อยู่สองตัวใหญ่ ก็คือป้องกันบุคคลกับป้องกันทรัพย์สิน ป้องกันบุคคลเนี่ย ที่เราเรียกว่าเครื่องตัดไฟรั่วก็คือ อาร์ ซี ดี ส่วนป้องกันทรัพย์สินคือ Ground Fault Protection นะครับ อาร์ ซี ดี บางส่วนสามารถช่วยป้องกันทรัพย์สินได้ขนาดใหญ่ๆ แต่ตัวหลักมันคือ Ground Fault Protection เครื่องตัดไฟรั่วเนี่ยนะครับ ความจริงผมเอารูปนี้มาดูให้เห็นว่ามันไม่ได้มีแบบที่เราเคยเห็นโดยทั่วไป อย่างเดียวเช่นเป็นเบรกเกอร์เป็น อาร์ ซี ดี เป็นเบรกเกอร์แต่ความจริงมันอาจจะมีเป็นแบบปลั๊กที่ติดมาที่มีเครื่องตัดไฟรั่วติดอยู่ ตัวผู้เนี่ยปลั๊กตัวผู้ หรือว่าเต้าเสียบ หรือแม้ทั้งเต้ารับ ที่เขามีเครื่องตัดไฟรั่วติดอยู่ นี่ผมก็คิดว่ามีบางยี่ห้อเขาทำขายอยู่นะ ก็ดี ดีเพราะว่าบางทีบ้านเก่าๆที่ทำมานานเนี่ยในครัวอยากจะจะไม่ต้องไปติดตั้งให้ยุ่งยากก็เปลี่ยนปลั๊กตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ไอ้เต้าเต้า ไอ้เต้ารับตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปก็ง่ายขึ้นนะครับ แต่ในมาตรฐานบอกว่า ให้ใช้ป้องกันตัวนี้ให้ใช้ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ป้องกันเสริมเท่านั้น เพราะเครื่องตัดไฟรั่วอาจชำรุดได้ขณะใช้งาน คือต้องมีสายดินมาก่อน ไอ้ตัวนี้เสริมเพิ่มเติม เพิ่มเติมแต่ก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้เช่นเกิดไฟรั่วน้อยๆสายดินยังไม่ทำงานไอ้ตัวนี้ทำงานก่อน หรือเกิดที่เรียกว่า direct contact อย่างปลั๊กเนี่ย เรารู้อยู่แล้ว เต้ารับเนี่ย มันมีไฟอยู่รูหนึ่งอีกรูหนึ่งไม่มีไฟ เป็นสายนิวทรัล ไอ้รูที่มีไฟเนี่ย ถ้าเด็กไม่รู้เอาตะปูไปแหย่ ก็ถูกไฟดูดไอ้ปลั๊กตัวนี้มีสายดินก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่เครื่องตัดไฟรั่วช่วยได้นี่คือข้อดีของเครื่องตัดไฟรั่ว นะครับหรือว่าพวกสายสายพ่วงต่างๆปลั๊กต่อพ่วงอะปลั๊กพ่วงอะ ลากไปลากมาโดยเฉพาะไอ้ที่มันไม่ได้มาตรฐานไม่มีเปลือก สายรุ่นเก่าๆไม่มีเปลือก สายถลอกปอกเปลือกไปแล้วไปเสียบไปใช้งาน เวลาเราไปโดนเข้านี่เรียกว่า direct contact เลยฉนวนมันชำรุดไปแล้วเอามือไปโดนมันเข้าถูกไฟดูด ระบบสายดินช่วยอะไรไม่ได้เลยเครื่องตัดไฟรั่วช่วยได้ มันจึงมีข้อดีนะครับในมาตรฐานก็แนะนำให้ติดตั้งในหลายวงจรนะครับ เอ่อเครื่องตัดไฟรั่วเนี่ย ในท้องตลาดเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่ม อาร์ ซี บี โอ กับ อาร์ ซี ซี บี มีมอกทั้งคู่เลยนะปัจจุบันเป็นมอกบังคับทั้งคู่เลยนะ อาร์ ซี บี โอ ก็คือเครื่องตัดไฟรั่วที่ ในมอกเขาเรียกเครื่องตัดกระแสเหลือนะฮะผมไม่รู้ อันนี้ก็เป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วครับเขาเรียกตามเขาแล้วกันแต่ เราอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ให้เข้าใจตรงกันแล้วกันนะครับว่ามันคือเครื่องตัดกระแสเหลือ แบบมีอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน คือเป็นทำหน้าที่เป็น circuit breaker ป้องกันกระแสเกินได้ด้วย แต่ถ้าเป็น อาร์ ซี ซี บี เนี่ยมันตัดเฉพาะไฟรั่วอย่างเดียวไม่ตัดป้องกันกระแสเกินเพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้เนี่ยในแผงย่อยต้องดูให้ดีนะ ว่ามันเป็น อาร์ ซี ซี บี หรือ อาร์ ซี บี โอ ถ้า อาร์ ซี ซี บี ต้องมีเบรกเกอร์ อีกตัวหนึ่งนะมาช่วยนะ ส่วนหลักการทำงานกว้างๆง่ายๆก็คือว่ามันอาศัยว่าตัวมันเนี่ยกระแสไหลผ่านไปกับกระแสไหลกลับผ่านมากลับมาเนี่ย มันต้องเท่ากันเสมอ เมื่อไหร่ที่ไม่เท่ากันเช่นเครื่องตัดไฟรั่วชนิดทั่วไปที่เราบังคับใช้ก็คือสามสิบมิลลิแอมป์เนี่ย มันต่างกันเกินสามสิบมิลลิแอมป์ก็ต้องปลดวงจร นะนี่คือในภาวะปกติมันทำงานแบบนี้ แต่เมื่อคนไปจับ อะไรก็ตามจับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่รั่วอยู่ไปจับสายไฟเส้นที่มีไฟ มีกระแสไหลผ่านคน ลงดินมาครบวงจรที่นี่เพราะกระแสส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น ไอ สาม ไหลมานี่ ไอ หนึ่ง มันก็จะไม่เท่ากับ ไอ สอง ใช่ไหมครับเพราะในที่นี้มันคือ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง บวกด้วย ไอ สาม พอไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยถ้ามันเกินสามสิบมิลลิแอมป์ เครื่องตัดหรือว่าเกินที่ตั้งไว้แล้วกันเครื่องตัดไฟรั่วก็ปลดวงจร แต่ถ้าติดตั้งผิด ในสำคัญ มีเครื่องตัดไฟรั่วแต่ติดตั้งไม่ถูกต้อง ปรากฏว่าไฟรั่วผ่านคนแล้วมารวมกับกระแสโหลดมันก็ยังผ่านไอ้เครื่องตัดไฟรั่วเนี่ย เท่าเดิม เท่ากับที่ปาดไป เพราะไอ้หนึ่งกับไอ้สองยังคงเท่ากันอยู่ถึงแม้ว่าคนถูกไฟดูดแล้วก็ตามไอ้อย่างเงี้ยไม่ปลดวงจร ก็ใช้หลักการนี้ในการป้องกัน ในการติดตั้ง ในมาตรฐานการติดตั้ง ก็กำหนดว่าเครื่องตัดไฟรั่ว ต้องติดตั้งที่ไหนบ้างก็แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยกับที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับอันนี้ก็มีในมาตรฐานติดตั้งผมก็จะอ่านให้ฟังเร็วๆนะครับเครื่องตัดไฟรั่วที่ใช้ก็ต้อง ก็เป็นขนาดสามสิบมิลลิแอมป์แล้วกันทั่วๆไปที่เราพูดกันถึงนะ ให้ติดที่วงจรเต้ารับในบริเวณห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ โรงจอดรถยนต์ห้องครัวห้องใต้ดิน วงจรเต้ารับในบริเวณอ่างล้างชามอ่างล้างมือบริเวณเคาน์เตอร์ที่มีการติดตั้งเต้ารับภายในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรห่างจากขอบ ด้านนอกของอ่าง วงจรไฟฟ้าที่ใช้ภายนอกอาคาร อยู่ในที่ตำแหน่งที่บุคคลสัมผัสได้ เต้ารับบริเวณชั้นล่าง รวมถึงบริเวณที่อยู่ต่ำกว่าระดับผิวดิน ที่อยู่ในพื้นที่ปรากฏว่าเคยมีน้ำท่วมถึงอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงอยู่เหมือนกันแหละ นะครับว่า มันเคยท่วมแต่มันอาจจะไม่ท่วมอีกเลยก็ได้นะ อะไรพวกนี้หรือว่าที่มันไม่เคยท่วมมันอาจจะท่วมก็ได้ ก็ก็คือใช้หลักการทำพื้นฐานเวลาเราไปทำงานก็ดูว่ามันมันมีโอกาสหรือเปล่าถ้ามีโอกาสก็ควรจะติดตั้งเพื่อความปลอดภัย แล้วก็วงจรย่อยสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนอ่างอาบน้ำ ถ้าสถานที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยก็พวก วงจรสำหรับสระ อ่าง หรืออ่างกายภาพบำบัดธาราบำบัดอ่างน้ำแร่อ่างน้ำร้อนอ่างนวดตัว เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำเย็น เนี่ยเครื่องทำน้ำเย็นพวก โรงเรียนนะอย่างโรงเรียน ต่างๆที่ เคยมี เด็กถูกไฟดูดอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ควรจะมีเครื่องตัดไฟรั่วติด ที่จริงต้องมีนะ ตามมาตรฐานกำหนดไว้อย่างนั้น วงจรย่อยเต้ารับในบริเวณห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องครัว สถานที่ก่อสร้าง คงไม่อ่านทั้งหมดนะครับท่าจอดรถโป๊ะโป๊ะจอดเรือที่ทำการเกษตร การแสดงเพื่อการพักผ่อนงานแสดงสินค้า ชั้นล่างเหมือนกันหรือชั้นหนึ่งรวมถึงวงจรต้อนรับที่อยู่ต่ำกว่าระดับพื้นดินบริเวณที่เคยปรากฏเมื่อมีน้ำท่วม นะคร่าวๆเพราะว่าอันนี้ ไม่มีอะไรต้องอธิบายเพิ่มเติมถ้าต้องการเพิ่มเติมก็ไปอ่านในมาตรฐานได้ มาพูดถึงการเกิดในป้องกันในการป้องกันทรัพย์สินบ้าง Ground Fault Protection การเกิด fault ใน Ground Fault Protection เนี่ยมันก็เกิดลักษณะสองสองลักษณะ เป็น bolt เขาเรียกว่าเป็น bolted fault ก็คือ ground fault แบบติดแน่นเลย นะครับ fault impedance มีค่าแน่นอนไม่เปลี่ยนแต่ว่า fault impedance ก็มีค่าต่ำเพราะมันยึดแน่นเลย เพราะฉะนั้น fault current ก็สูง นะเพราะไอ้อย่างเงี้ยไม่ยากเบรกเกอร์ทั่วไปก็จับได้ นะเบรกเกอร์ทั่วไปก็จับได้ แต่ที่น่ากลัวคือ arcing fault ก็คือ จุดที่เกิด fault ต่อกันไม่สนิท มี arc มี impedance ปริมาณหนึ่ง fault energy มีปริมาณมากสร้างความเสียหายได้มากคือ energy นี่คือ I square R R เนี่ยมันสูง และ I เนี่ยถึงแม้ไม่สูงแต่ค่ายกกำลังสอง เพราะ I square R เนี่ยมันสูงเกิดความร้อนสูง เพราะเกิดความร้อนเนี่ยก็ทำลายอุปกรณ์ทำลายทรัพย์สินให้เกิดเพลิงไหม้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวจึงจำเป็นต้อง ติดตั้ง ground fault protection นะฮะ เบรกเกอร์ธรรมดาตัดไม่ได้ นี่คือตัวอย่างความเสียหายที่เกิดจาก ground fault เนี่ยเป็นเป็นแผงขนาดใหญ่ สมัยก่อนเนี่ย อันนี้นานแล้วมาตรฐานก็ไม่บังคับตัวนี้ไม่มี ground fault protection นะครับ สาเหตุที่เกิดก็คือ ลูกถ้วยที่รองรับ busbar เนี่ยคือพูดง่ายคือ maintenance ไม่ดีหรือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการ maintenance มันชำรุด จากหรือมันมีฝุ่นไปเกาะมันก็เกิดรั่วใหม่ๆมันก็กระแสไหลน้อยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ แต่ว่าพอเกิดแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นทางไหลของกระแสเนี่ย มันเป็นคาร์บอน กระแสมันก็ เสื่อมสภาพลงเรื่อยๆเสื่อมสภาพครับความเป็นฉนวนนะกระแสก็ไหลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพอกระแสไหลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ความร้อนก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจน สุดท้ายแล้ว busbar ละลาย เบรกเกอร์ไม่ปลดวงจรนะ ละลายพอ busbar ละลายเนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกเป็น fume คือไอของโลหะ ไอของโลหะไปเกาะตามจุดต่างๆคราวนี้ก็เกิด fault ที่รุนแรง เกิดความเสียหายสูงมาก เนี่ยสังเกตดู busbar ยังไม่เหลือเลย ทีนี้เรื่องการติดตั้ง ground fault นะครับข้อกำหนดการติดตั้งเนี่ย ใน E N E Code เนี่ยนะครับปี สองพันยี่สิบ ล่าสุด ข้อ เก้าสิบห้า สอง สอง สาม Article สองสามศูนย์ขีดเก้าสิบห้า บอกว่าบริภัณฑ์ประธานแรงดันไม่เกิน หนึ่งพัน โวลต์เนี่ย ถ้ากระแสเบรกเกอร์ main ง่ายๆเบรกเกอร์ สูงกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพัน แอมป์คือตั้งแต่ หนึ่งพัน แอมป์ขึ้นไปต้องมี ground fault protection เขาแนะนำค่าที่ setting ไว้ว่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย แอมป์ ตัวนี้เป็นตัวยาก ผู้ออกแบบเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ผู้ออกแบบก็ไม่กำหนดให้ให้บริษัทผู้ผลิตแผงเป็นคนเป็นคนตั้งมาให้ตั้งเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะรู้ นะครับ maximum time delay เนี่ยไม่เกินหนึ่ง second ถ้า ground fault นั้นมีค่าเกินหรือเท่ากับ สามพัน แอมป์ พูดง่ายคือไปดู curve มันว่า ถ้า ground fault มีค่าตั้งแต่ สามพัน แอมป์ขึ้นไปต้องตัดภายในระยะไม่เกินหนึ่งวินาที และค่า maximum ที่ตั้งต้องไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย แอมป์ ส่วนมาตรฐานที่ตั้งทางไฟฟ้าของวสทเนี่ย นะครับในข้อ สามจุดห้าจุดสอง บอกว่าเครื่องป้องกันกระแสเกินของบริภัณฑ์ประธาน ก็คือ main switch นั่นเอง ปัจจุบันกำหนดเฉพาะตัว main นะ บริภัณฑ์ประธาน ขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน แอมป์ขึ้นไปต้องมี ground fault เหมือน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 นี่ฮะเหมือนของ N D Code เนี่ย เหมือน ground fault มี ground fault protection การป้องกันความเสียหายเนี่ยความไวของการติด ที่เราที่ใช้กันอยู่เป็นเป็น บางตัวเป็นค่านิยมบางตัวเป็นค่าตามมาตรฐาน ตามนี้ อาร์ ซี ดี คือเครื่องตัดไฟรั่วเนี่ยนะครับ ความไว สามสิบ มิลลิแอมป์ที่เป็นค่าตามมาตรฐาน ใช้ป้องกันบุคคล จากไฟดูดมาตรฐานกำหนดไปเลยนะต้องห้าม ให้ห้ามเกิน สามสิบ มิลลิแอมป์นะ ส่วนความไว สามร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยมาตรฐานไม่ได้พูดถึง เป็นค่านิยมใช้ก็คือใช้ป้องกันสถานที่หรืออุปกรณ์จากไฟไหม้เพราะในสถานที่ที่ไม่ใช่โรงงานเบรกเกอร์ขนาดไม่ใหญ่นักเนี่ย อาจจะมีเบรกเกอร์ อยู่สองกลุ่มสองกลุ่มคือกลุ่มที่เป็น สามสิบ มิลลิแอมป์ในวงจรย่อยสองตัวสามตัวสี่ตัว ติดตั้งวงจรย่อยต่างๆส่วนตัว main เนี่ย ไม่บังคับแต่ถ้าจะมีเพื่อป้องกันทรัพย์สินเพิ่มเติม ก็ติดตั้งได้ถึงสามร้อยมิลลิแอมป์ สามสิบมิลลิแอมป์ได้ไหมได้แต่บางครั้งสามสิบมิลลิแอมป์มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่า เราต้องรู้ว่าโหลดโดยสภาพปกติโหลดบางตัวเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมีไฟรั่วตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว พวกมอเตอร์ พวกอะไรมันรั่วโดยธรรมชาตินะมันมีแต่ว่าสองมิลลิแอมป์สามมิลลิแอมป์ห้ามิลลิแอมป์แต่ละตัวหลายๆตัวรวมกันมันอาจจะเกินสามสิบมิลลิแอมป์ เพราะนั้นเบรกเกอร์สามสิบมิลลิแอมป์ใช้งานไม่ได้ ก็เปลี่ยนไปใช้เป็นสามร้อยมิลลิแอมป์ อ่ะเอามันต้องเป็นอย่างนั้นนะ แต่สามร้อยมิลลิแอมป์เนี่ยไม่ใช่ตัวบังคับตามมาตรฐานมันไม่ไม่มาตรฐานไม่ได้พูดถึงตัวนี้นะเรียกว่าค่านิยมแล้วกันค่าที่เรานิยมใช้กัน ส่วน Ground Fault Protection มาตรฐานก็ไม่ได้พูดถึงความไวไว้แต่ว่า N D Code บอกว่าห้ามตั้งเกิน หนึ่งพันสองร้อย แอมป์ เป็นข้อแนะนำว่า ควรตั้งที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย แอมป์ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าต่ำเกินไปมันก็ทำงานปลดวงจรก่อนอีก ส่วนวิธีตรวจจับกระแสรั่วมีอยู่สามวิธี วิธีแรกเรียกว่า residual sensing หรือว่า residual current sensing ก็ได้ ตัวที่สอง source ground return บางทีก็เรียกว่า ground return ก็ได้ ตัวที่สาม zero sequence ทั้งสามวิธีมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ไม่ได้ดีทั้งหมด หรือว่าเสียทั้งหมด Residual current sensing ก็คือวัด กระแสของแต่ละเฟสรวมทั้ง neutral แล้วก็ sum กระแสเข้าด้วยกัน นะครับ พอ sum แล้วเนี่ยก็ใช้หลักการพื้นฐานเหมือนกับเครื่องตัดไฟรั่วว่า โดยหลักการ sum แล้วต้องเป็นศูนย์ นะฮะ แต่ในการใช้งานจริงแน่นอนไม่เป็นศูนย์ เนื่องจากในโรงงานมีไฟรั่วธรรมชาติอยู่เยอะ เครื่องจักรต่างๆมีไฟรั่วโดยธรรมชาติอยู่ นะครับ หรือแม้กระทั่ง กระแสที่ไหลในสาย neutral ที่เกิดจาก harmonics ก็อาจจะมีกระแสไหลในสาย neutral แล้วก็เป็นกระแสที่ ซี ที วัดไม่ได้บาง harmonic บางตัวนี่ ซี ที จับไม่ได้ ซี พี ที จับค่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตาม sum อาจไม่เป็นศูนย์ ก็เลยยอมให้ตั้งค่าได้สูงนิดหนึ่งไง ไม่ตั้งค่าไม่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 ตั้งที่สองแอมป์สามแอมป์ ใช่ไหมเราตั้งที่หนึ่งร้อยแอมป์ขึ้นไปได้ในโรงงาน เออมันทำงานเมื่อ เฟสใดเฟสหนึ่งรั่วลงดิน ลงพื้นดินหรือลงสายดินก็ตาม กระแสส่วนหนึ่งก็จะไม่ผ่าน ซี ที ใช่ไหมครับ พอไม่ผ่าน ซี ที เนี่ย มันก็จับได้ว่าเกิด ground fault สั่งปลดวงจร ที่การติดตั้งเนี่ยที่เพิ่มเติมมาในรูปนี้ก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ย มันจะมีเบรกเกอร์ที่มี ground fault ติดอยู่ในตัว แล้วก็ built in ซี ที เข้ามา เพราะแต่ว่าต้องเข้าใจว่า ซี ที ที่ติดมากับเบรกเกอร์เนี่ยนะครับมันวัดแค่สามเฟสนะ วัดแค่สามเฟสเราต้องการเส้นที่สี่ด้วยนะตามนี้ neutral ด้วย เพราะฉะนั้น เวลาเราไปใช้งานอย่าลืมว่า สามเฟสแค่สามเฟสเนี่ยใช้งานไม่ได้ต้องไปติดตั้ง ซี ที เพิ่มเรียกว่า neutral ซี ที อีกหนึ่งตัว และ neutral ซี ที เป็นตัวที่สำคัญมากเพราะตำแหน่งติดตั้งเนี่ยมักจะผิดกันเสมอ นี่คือตัวอย่างการติดตั้งที่ถูกต้อง หลักการจำหลักการให้ได้ หลักการคือกระแสโหลดมันไหลผ่าน neutral neutral bar มาเนี่ยนะมันต้องผ่าน ซี ที มันต้องผ่าน neutral ซี ที ด้วย เสมอ แต่กระแส fault ต้องไม่ผ่าน neutral ซี ที นี่คือหลักการ เพราะฉะนั้นกระแส fault เนี่ยมันต้องไม่ผ่าน neutral ซี ที มันมาขึ้นนี่ก็ต้องบายพาสมาเลย หรือว่า ต่อต่อกาวคือกาวเนี่ยมันต่อจาก neutral มาก็ได้ใช่ไหมครับ ต่อจาก ground bar ลงมาก็ได้ใช่ไหมครับ หรือตรงนี้ เพราะจำหลักการให้ได้ ว่ากระแส fault ต้องไม่ผ่าน neutral ซี ที กระแส load ต้องผ่าน neutral ซี ที ส่วน source ground return source ground return เนี่ย ข้อดีคือใช้ ซี ที ตัวเดียวพอ นะแต่ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือ อันแรก ground เนี่ยเดิมทีเดียวเราเราอาจจะต่อ neutral ลงดินได้ อันนี้ไม่ได้แล้วนะ ต้องย้าย ground จาก neutral มาที่ ground bar ที่หนึ่งนะ อันที่สองเมื่อเกิด ground fault กระแส ground ที่ไหลมาเนี่ย มันผ่าน ซี ที ไม่หมด เพราะกระแส ground ส่วนหนึ่งมันไปขึ้น ground ที่หม้อแปลง ผู้เซตค่าต้องรู้ ว่าไอ้ค่าที่วัดได้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวนี้นะ ต้องรู้ ไม่งั้นจะวิจะเซตแล้วผิดพลาด Zero Sequence ก็คล้ายๆเมื่อกี้นี้ Residual ก็คือ วัดแต่ว่าใช้ ซี ที ตัวเดียวตัวใหญ่เลย วัดทีเดียวสี่เส้นเลย นะข้อดีข้อเสียก็เหมือนเมื่อกี้นี้ เมื่อการติดตั้งที่อาจผิดพลาด นะเมื่อกี้ที่จริงเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้ว ถ้า neutral ต่อกับ ground เรามี ground fault นะกระแสส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าถ้าต่อนะซึ่งความจริงห้ามต่อ neutral ต่อลงดินตรงนี้ก็ห้ามต่อนะเมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมา ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ตำแหน่งติดตั้งคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับ อาร์ ซี ดี เหมือนกันนะ ตำแหน่งติดตั้งก็ต้องดูว่า ซี ที ที่ติดตั้งเนี่ยติดตั้งตรงไหน แต่อันนี้มันไม่น่าจะพลาดเท่าไหร่นะ แต่ให้เห็นว่าอาจจะผิดพลาดได้ ในกรณีที่มี เอ ที เอส กรณีที่มี เอ ที เอส เนี่ย และใช้ เอ ที เอส สาม โพล และติดตั้ง ground fault จริงๆถ้าเราต่อเราต่อสายถูกต้องมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าเราไปต่อ neutral ลง ground ซึ่งห้ามต่อนะซึ่งห้ามต่อเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าเมื่อเกิด ground fault กระแสส่วนหนึ่งก็จะมาขึ้นที่นี่ กระแสส่วนหนึ่งก็จะมาขึ้นที่และไหลกลับ เป็นกระแส load ไป วัดไม่ได้ เรียกว่าวัด error แล้วกันเพราะวัดได้เฉพาะกระแสที่มาทางนี้ กระแสที่มาทางนี้ วัดไม่ได้ นะครับ นี่คือข้อควรระวัง อีกอันหนึ่ง เราไปต่อกาวกับ neutral ลงอันนี้ต้องระวังเพราะบางทีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เขาทำมาเนี่ยบางทีเขาไปเขาต่อทิ้งไว้อะ แล้วเราก็ไม่รู้ เราก็ติดตั้งมาทั้งอย่างเงี้ย ปรากฏว่าในการใช้งานปกติยังไม่เกิด ground fault เลยนะ ยังไม่เกิด ground fault เลยเนี่ยมันจะมีกระแสไหล ผ่านสายดินมา ไอ้ ground fault protection มันนึกว่าไฟรั่วแล้วเกิด ground fault แล้ว มันปลดวงจรในขณะที่ ยังไม่เกิด ground fault เลย อันนี้คือปัญหาเพราะเกิดปัญหานี้ ทั่วไปเขาทำยังไง สับเบรกเกอร์มาเดี๋ยวมันก็ปลดวงจรเดี๋ยวมันก็ปลดวงจร ก็ถอดออก ไม่ได้ใช้งาน นี่คือปัญหาติดตั้ง ground fault มันไม่ได้ใช้งาน นะครับนี่คือตัวอย่างที่ผิดพลาด